ไปผสมน้ำอีกประมาณ 1,000 เท่า นะครับประมาณ 1,000 เท่า ฉีดตอนที่ลูกไม้กำลังแตกดอก นะครับ มันก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้เยอะเหมือนกัน พอทำได้นะง่ายๆอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็เรียกว่าศูนย์การเรียน เล็กๆมีเยอะ มีปลาก็ทำน้ำพริกวันนี้เองก็ทำน้ำพริกกัน
อาจารย์ที่ว่าหมักอะหมักปิดฝาหรือว่าไม่ปิดฝา
ปิดฝาอย่าขันเกลียว ปิดไว้เฉยๆอย่าขันเกลียว นะบางคนห่วงมากขันเลย ระเบิดนะ พูดระเบิดมันเสียว นะอันนี้ก็ทำ เยอะมากครับว่าเดี๋ยวเก็บมาได้หมดแล้วครับ เจออะไรก็ทำไอ้นั่นอันนี้ทำจากมะกรูด พี่น้องไปทำก็ได้นะมะกรูด เอามะกรูดมาหมักเช่นเดียวกันฮะมะกรูด10 ลูกพอหาได้เนาะ10 ลูก แล้วก็ใส่น้ำตาลไปขีดหนึ่ง ตาลทรายก็ได้ครับ ก็เติมน้ำไปอีกลิตรหนึ่ง นะครับหมักไว้เดือนหนึ่ง ก็เอามาใช้ ตอนนั้นเอง ผมนี่ซักผ้าไม่ทุกเลยฮะไปทำสวนทำอะไรมาเสื้อผ้าเปื้อนปลดใส่กระมังไอ้นี่แช่ไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้บิดตากเลยครับ ไม่ต้องไปขยำขยี้ไม่ต้องไปใส่อะไรอีกแล้วขยำขยำบิดตากไปเลย เห็นไหมฮะ เนี่ยคือการเรียนรู้ แล้วก็บอกไปเรื่อยๆใครไปก็เอาไปทำนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ที่เราได้ แล้วก็บอกต่อได้แล้วก็บอกต่อไม่หมด เขาเจออะไรเขาก็มาบอกเราอีก <laughs> เราก็บอกต่อไปอีก นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ เชิญครับ
กลยุทธ์ที่ทำพวกเหล่านี้นะมีการรวบรวมเขียนเป็นเล่มเล็กๆสำหรับขายแจก
อ๋อ กำลังที่จะรวบรวมไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ท่านสอนเนี่ยนะมันเป็นเกร็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แบบการพัก
ก็กำลังรวบรวมอยู่เพราะเอิญผมเนี่ยมันไม่ว่ามันไม่มีออฟฟิศ นะมันไม่มีสำนักงาน มันไม่มีลูกน้อง <laughs> มันก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็มากมาย นะเช้ามาก็กวาดแถวๆนี้ล่ะเพราะไม่มีคนทำอะไรก็กวาดแม่บ้านก็ทำนู่นทำนี่มา ก็ยังไม่ได้รวมเป็นเอกสารแต่เป็นความคิดที่ดี คิดว่าต่อไปจะรวบรวม นะครับเป็นแนวความคิดแล้วก็เก็บสาระเหล่านี้ไว้นะครับ เพื่อเผยแพร่ต่อไป นะครับ ตรงไหนอยู่กันอีกวันดีมั้ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะครับมีอะไรก็บอก การบริการลงไปที่ยะลาก็ได้ นะครับก็ไปแนะนำกันตรงนั้นก็ยังได้ นะครับ มีคำถามเติมไหมฮะ
ผมทำน้ำหมักอยู่ครับตอนนี้
ครับครับ
หมักผลไม้ทุกอย่าง
ครับ
หมักเข้าไปต้องใช้ ระยะเวลา4 เดือนขึ้นไปถึงจะใช้ได้เป็นยา
อ๋อเป็นเอนไซม์ใช้ได้
เอนไซม์
เอนไซม์ใช้ได้ ก็ดีครับ
ใช้กับน้ำตาลแดง
น้ำตาลทรายแดงได้ที่เราตั้งไว้เดือนนึงเนี่ยก็ว่ารีบๆหน่อย
ครับ
ถ้านานๆหน่อยก็ดี ดีกว่านั้นนะครับ ให้ข้อสังเกตไว้นิดนึงฮะ ท่านเจออะไรก็ได้ที่มันปลายมันแหลมอ่ะ ลองไปนึกดูที่บ้านอะไรปลายมันแหลมนะเอาไอ้นั่นเรามาทำดีที่สุด
ทำอะไรฮะ
ทำฮอร์โมนนี่แหละครับ ได้ครับ ไปเจออะไรที่ปลายมันแหลมนะ เช่นอะไรอ้าวลองนึกสิอ่ะ มะละกอ มะเฟืองเห็นไหมฮะมันเจอนั่นละ หน่อไม้
อาจารย์
ผักบุ้งฮะ
RPG แหลมเหมือนกันนะ
RPG อ่ะ <laughs> เห็นไหมฮะมันรุนแรงแค่ไหนคิดดูเองแล้วกัน <laughs> นะครับคงมีอะไรอีกเยอะเลยในเล่าอะไรก็แลกเปลี่ยนกันนะครับก็เดี๋ยวทานอาหารตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวประทานพักผ่อนเดี๋ยวจะคุยกันอีกพักหนึ่งแล้วก็ไปทานอาหารกลางวัน ก็ได้ครับเดี๋ยวเรามีคนพาเดินไปฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปทานอะไรกันก่อนดีกว่า
ทานนะเชิญนะเราก็